อุ้ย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 ชนะเหอะชนะเหอะชนะเหอะ yes สวัสดีครับทุกคนกลับมากับ Auto Gladiator อีกครั้งนะครับ วันนี้เนี่ยผมมากับคนดูทั้ง 4 คนเลยนะครับ ห้องเรามี 4 คนแล้วนะตอนนี้ทุกคน นี่ครับมีคุณหมายเลข7คุณหยกแล้วก็ Shadow Killer นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Mirana นะ แต่ว่าก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าจะเล่นสายอะไรเหมือนเดิม <laughs> แต่ว่า Mirana ก็เก่งหวานนะครับเป็นปกติอยู่แล้วเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยดีกว่าว่า skill ของมิราน่าคืออะไรนะครับ
10,
อันนี้เนี่ยจะปล่อยดาวตกออกมานะครับทุกๆ
9, 8, 7,
2 วิเนาะทำ damage เป็นเวทนะครับ 30 หน่วย
6, 5, 4,
แล้วก็แต่ละหวานเนี่ยก็คือจะได้อันนี้ด้วยนะครับได้ดาวตกนี้ด้วยเนาะ
3, 2, 1.
ส่วน ulti นะครับจะสร้างหวาดขึ้นมาอีกอันนึงนะครับ ที่เป็นอมตะเนาะแล้วก็จะอยู่ 2 วินะครับ ซึ่งหวาดเนี่ยก็จะทำให้มีดาวตกเพิ่มขึ้นมาอีกอันนึงนะครับ ประมาณนี้เนาะซึ่งไม่สามารถ stack กันได้นะ โอเคครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะโอ้ยต้องบอกว่าคลิปเมื่อวานที่ลงไปนะครับ คนดูเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนโหแล้วก็มีคนเข้า Discord เพิ่มขึ้นมาหลายคนแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจอยากเล่นนะครับ ก็กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะทุกคนตอนนี้เนี่ยคนเริ่มเข้ามาเยอะแล้วนะครับเนี่ยสร้างห้องแป๊บเดียวเจอคนเลยนะ ถ้าเกิดเริ่มมีคนเยอะๆพอเนี่ยผมก็อาจจะเล่น World of Dota นะครับทุกคน ซึ่งจะเป็นโหมดอีกโหมดหนึ่งนะ ผมว่ามันน่าสนใจดี แล้วก็ผมไม่แน่ใจนะครับว่าทุกคนเคยเล่นไหมตอนนี้เนี่ยผมว่าเราเล่นหวานเหมือนเดิมดีกว่าครับ Mirana เนี่ยหวานน่าจะดีครับ
10,
มาเอาหวานมาเลย
8,
โอเค
6, 5, 1.
จากที่ผมสังเกตคุณหมายเลข7มานะครับ เมื่อวานเนี่ยเขาจะคุณหมายเลข7เนี่ยเขาจะเล่นสายนี่นะครับ สาย win streak นะ ก็คือเขาจะเน้นชนะไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเขาบอกผมว่าถ้าเกิดเขาชนะเนี่ย สุดท้ายแล้วเขาก็ได้เงินเท่าตอนเรา save 1,000อยู่ดีนะครับ ก็ไม่มีความหมายที่จะต้อง save อะไรขนาดนั้น เพราะว่ามันสามารถ combo กับไอ้นี่ได้ด้วยนะครับ combo กับ item artifact ที่บวกเงินอะไรพวกนั้นนะเนาะเดี๋ยวก็คือผมน่าจะทำเป็น ธรรมเนียมของช่องนะก็คือผมจะมาเล่นประมาณ6 โมงแหละมันตอนเย็นๆกำลังดีนะครับ ทุกคนกำลังเลิกงานเลิกอะไรเงี้ยมาพอดีกำลังว่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวเล่นประมาณนี้แหละ แล้วก็ผมจะอัดคลิปเวลานี้เนาะก็จะยังไม่เข้า Discord นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดผมเล่นเสร็จอัดคลิปเสร็จตาหนึ่งแล้วเนี่ย ผมก็จะ เข้า Discord ไปเล่นกับทุกคนปกติเนาะ ประมาณนี้ครับเอาหวาดมาเลยก็ได้ ให้หวาดเราเก่งๆหน่อย เมื่อกี้เนี่ย artifact ที่ผมเอามานะครับ คือ Dim Energy Stone นะครับ เพิ่ม Base Income นะครับ เท่ากับเลเวลของเรานะครับ
10,
คูณ 5 เนาะอย่างตอนนี้เลเวล1 ก็ได้เพิ่มแค่ 5 เท่านั้นเอง
9, 8, 7, 6,
<laughs> ก็ยังไม่เยอะเนาะ
5, 4,
โอเค
3, 2, 1.
ก็คือจะมีตาหนึ่งนะครับ ทุกคนที่ทุกคนเนี่ยมาถ่ายกับผมเนาะอย่างอันนี้ก็จะมีเนี่ยคุณหมายเลข7 Shadow Killer คุณหยกนะครับ ที่มาเล่นกับผมเนาะก็จะได้ออกคลิปนะ <laughs> โอเค นี้เราเจอเออร์ซ่าเออร์ซ่าสายอะไรเนี่ย Injury ป่ะเออ Injury ปกติอยู่แล้ว เป็นปกติของเออร์ซ่านะครับ ที่เล่นสายนี้ แล้วผมก็แพ้เป็นปกตินะ <laughs> มิสเตอร์เซเว่นนะครับเขาเล่นสาย win streak ผมก็เล่นสาย losing streak นะครับ <laughs> แพ้ยับยับ ทุกๆ 1.5 วินะครับหวาดจะแปะ stack Frost 10 ด้วยเนาะเอามาก็ได้ อย่างน้อยก็ up level เราเป็นนิดนึงเนาะ อ๋อ เราต้องเลเวล2ขึ้นไปใช่ไหมเนี่ย ถึงจะมีขึ้นเหรอ อ๋อ ไม่ใช่มันจากตาที่แล้ว เดี๋ยวผมงงเองนะครับ ไม่มีอะไร เรามาดูเอฟเฟกหน่อยนะ เอฟเฟกเขาเล่นอะไรเนี่ย เฮ้ย เราเจอคนดูครับทุกคน เรามาดูดีกว่ามาว่าเราจะสู้เขาได้ไหมนะ เขาเล่นสายอะไรเนี่ย สายเลือด regen นะ แต่ตานี้ไม่มี อ๋อ มีคี สายเลือด regen เราจะสู้ได้ไหมนะ น่าจะสู้ได้อยู่ครับ เดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆดีกว่า เขาเล่นสายเลือดกับ regen ชนะไหมเนี่ย ชนะเหอะ ตอนนี้ skill ที่โดนแบนนะครับ จะมี Poison Evade Fury แล้วก็ Ulti นะ โอเค ชนะอยู่ มีอะไรบ้าง เป็นของดีๆ เหมือนจะไม่มี ขอ roll สักทีได้ไหมโอ้โห ก็ไม่มีอีก โอ้โห ก็ไม่มีอีก โอ้โห
10, 9, 3,
โอเคมีแล้วครับทุกๆ
2,
1.5 วินะหวาดจะแปะ
1.
stack 10 Injury นะครับ เดี๋ยวเออร์ซ่าเล่นหวาดกับ Injury เหรอ ถามจริง อันนี้เป็นราวคลิปนะ ไม่มีอะไร เดี๋ยวเรามาดูดีกว่า เฮ้ย เออร์ซ่าเล่นหวาดครับทุกคน <laughs> สายอะไรวะเนี่ย what อ๋อ แต่เขาสุ่ม gift box มาได้เปล่า มันเลยได้เยอะ แล้วก็มีลิชก็เล่นหวาดเหมือนกันเหรอ ก็ต้องดูต่อไปนะครับ แต่ตัวผมเนี่ยเล่นหวาดน่าจะโกงอยู่แล้ว ได้ของอะไรนะ เรามาดูคนนี้ดีกว่า คุณหยกนะฮะ คุณหยกชนะไหม ชนะแหละ คุณเงา คุณเงา โอเค โอเค ชนะหมดครับ Spirit Vessel เหรอ ลดการ regen ของศัตรู 20% เลยนะครับ แล้วเราก็ได้ regeneration ด้วยเนาะ ผมว่าอันนี้ดีสุด เพิ่มเลือดหวาด 200 นะครับ หวาดเฉพาะหวาดอันแรกเนาะ มีอะไรอีก ทุกๆ 1.5 วินะครับ หวาดจะแปะ stack Frost มีอะไรอีกหวาด
10,
เอามาอีกแปะ Injury อ่ะ
9, 8,
เยี่ยม
7, 6,
เอานี้มาหน่อยก็ได้
5,
เพิ่ม heal นะครับ
4,
เพราะว่าเรา roll ไม่ได้แล้วนะ
3, 2, 1.
เดี๋ยวเราจะลดกว่า economy นิดนึง อ้าว เรามาเจอสาย win streak ครับ เราน่าจะแพ้นะครับ <laughs> สาย win streak มาเจอกับสาย lose streak นะ สายตีกับ regen นะครับ สายธรรมชาติของตัวนี้อยู่แล้ว ผมก็เล่นสายธรรมชาตินะ โอเคครับ เราแพ้ไปตามระเบียบเนาะ เพราะว่าเราเล่นเก็บตังค์นะครับ เขาเล่นใช้ตังค์นะ โอเค โอ้โห คนนี้โดน6 <laughs> โอ้ subscriber ผมโดน6ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมแก้แค้นให้ เดี๋ยวรอสักครู่ รอผมเกิดก่อนโอเคแปะ injury ทำให้ศัตรูรับ damage จากหวาดเราเพิ่มขึ้น 45%
10, 9, 8, 7,
โอเคเอาตีเพิ่มเลือดมาด้วยก็ดี
6, 5.
มาว่ะ เจอเนโคโฟสสาย regen แต่ตอนนี้เนโคโฟสไม่มีสาย ulti นะ อาจจะไม่เก่งหรือเปล่า อาจจะไม่เก่งหรือเปล่าเนโคโฟสไม่มี ulti อ่ะ ก็ต้องดูครับ เพราะผมคิดว่าเนโคโฟสสายที่โกงที่สุดเนี่ยคือสาย ulti นะครับ late game นี่คือสู้ไม่ไหวเลยตัวเนี้ยนะก็ต้องดูกันครับว่าเขาจะเล่นเก่งไหมนะ <laughs> พูดเหมือนตัวเองเล่นเก่งอ่ะ <laughs> มันก็ระดับหนึ่งหรือเปล่าก็พอตัวอยู่ มีอะไรบ้างเนี่ย เอา wind ดีไหมเอานี้ดีกว่าครับ ถ้าเกิดเราชนะเนี่ยจะได้เงินเพิ่มเนาะ regen หา regen เอามาก็ได้ครับ เพราะว่าผมไม่อยาก roll นะ ถ้า roll ไปมันจะได้แค่2 skill นะครับ
9, 8, 6,
ไม่เป็นไร ตอนนี้เราก็ได้เกาะได้อะไรมานิดหน่อยก็ยังดีครับ
5, 4, 3.
แล้วก็ทุกคนผมว่าผมรู้แล้วว่าทำคลิปแบบไหนคนดูจะชอบนะครับ ก็คือผมเนี่ยไปถามคนดูว่า ชอบแบบตัดหรือชอบแบบยาวๆใช่ไหม สรุปก็คือผมเอามารวมกันทั้ง2อย่างเลยนะครับ <laughs> จริงๆ ก็คือทั้งยาวแล้วก็ตัดส่วนที่มันน่ารำคาญออกด้วยนะครับ ผมว่าเนี่ยแบบเนี้ยลงตัว เพราะผมดูแล้วผมก็สนุกนะ แต่ก่อนนั้นเนี่ยคลิปก่อนนั้นเนี่ยผมดูแล้วไม่ค่อยสนุกจริงๆครับ ผมก็ยอมรับเนาะ แต่ว่านั่นแหละครับ อย่างที่ผมบอกทุกคนเนาะ ผมก็จะทำคลิปให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกคน โอ้ เรามีตังค์500เลยนะเนี่ย เราต้องเอา ward interval ไหม เอา ward interval ใช่ไหม เราต้องเล่นสายนี้ใช่ไหม เราเล่นสาย ward ก็ได้ครับ
10,
ward interval เราเอามาทุก
9,
skill เลยครับ
8, 7,
มา
6, 5, 4, 3, 2,
เพราะว่าเราได้ตังค์เยอะนะทุกคน
1.
ถ้าเกิดผมสุ่มเนี่ย มันจะเสียค่าสุ่มไปนะ ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เสียค่าสุ่มทำให้เราซื้อ skill หนึ่งไม่ได้นะ มันก็จะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ เหมือนจะน้อยนะ20แต่ทำให้เราซื้อ skill หนึ่งไม่ได้เลยนะครับ โอเค เราก็แพ้ไปนะครับ แพ้ Burning อะ สายยูรี่ถ้าเราเงินน้อยแบบแล้วเราสุ่มได้อย่างเงี้ยก็โอเคครับ ผมถึงจะสุ่มเนาะ เพราะผมรู้สึกว่าการสุ่มเนี่ยสุ่มไปเยอะเกินเนี่ยมันก็ไม่ดีเท่าไหร่หรอก ซื้อๆไปเลยดีกว่าครับ เก็บไว้มากเกินก็ไม่ดีนะเนี่ย ผมมีมิสเตอร์เซเว่นคอยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เวลาผมซื้อ skill เนี่ย เพราะว่าดูเงินเขาดิ300เงินน้อยตลอด แต่ว่าเขาก็ชนะเรื่อยๆนะ เพราะเขาบอกแผนของเขามาว่า เขาไม่อยากเสียเลือดเยอะเกินไปนะครับ โอ้ อันนี้ต้องเอามาแล้ว Fearless Charge ถ้าเกิด
10,
หวาดเราแตกนะครับ หวาดเราจะระเบิด
9, 8,
ถือว่าได้มาเร็วมากเลยนะอันเนี้ยหวาดระเบิดทำ
7, 5,
damage เป็นเวทนะครับ
4,
เท่ากับ 60 บวกกับ
3, 2,
เลือดสูงสุดของหวาดนะครับ
1.
คูณด้วย 15% นะก็คือคูณ0.15 แหละ ก็ถ้าหวาด1,000ก็150 บวกกับ 60 ก็เป็น 210 นะครับ นี่เป็นไงคำนวณแบบเร็วๆ สายคำนวณก็มา เราก็ต้องอัพเลือดด้วยเนาะ ถ้าเกิดเรามีเลือดเยอะ หวาดก็จะเลือดเยอะด้วยนะครับ ประมาณนี้เนาะ ขอของดีๆได้ไหม เดี๋ยวเราที่ 13 เราจะได้ artifact อีกอันหนึ่งมานะ ตอนนี้เนี่ยเราเล่น artifact เงินอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่ได้มี artifact เกี่ยวกับ skill เลยเนาะ เฮ้ย เราสู้ได้ปะเนี่ย ทำไม creep มัน regen แรงจังอะ เรามีสิทธิ์สู้ไม่ได้ครับ <laughs> มีสิทธิ์สู้ไม่ได้เนี่ยทุกคน แย่แล้ว ขอวาดอีกอันนึง โอ้โห ว่าแต่อย่างนี้ถือว่าผมชนะเหรอ อ๋อ ผมเพิ่งรู้เนี่ย injury stack damage weight เอานี้ดีกว่าครับ ทุกครั้งที่เราตีเนี่ยจะ ไม่ใช่ทุกๆ2วินะครับ เวลาเราตีไปเนี่ยก็จะ ทำ damage เวทด้วยเนาะ เป็น damage เพิ่มมาอีกเท่าไหร่40หรือ50นะเมื่อกี้ อยู่ไหนอันเนี้ย80ไม่ใช่40ถือว่าเยอะใช้ได้อยู่นะครับ เพราะตัวเราเนี่ยก็ค่อนข้างจะขาด damage นะครับ ช่วงต้นเกมเนี่ยเราก็ต้องเอามาเติมนิดนึงเนาะ นี่นะครับ ถ้าเกิดใครอยากเล่นสาย
7, 6, 5,
winning streak นะครับ หรือสายแบบว่าชนะติดต่อกันนะครับ
4, 3,
ให้มาดู
2, 1.
มิสเตอร์เซเว่นของเราเลยนะครับ ต้องบอกว่าคนนี้เนี่ยโตตึงนะฮะคือผมไม่แน่ใจว่าผมต้องเล่นยังไงนะ ถ้าเกิดจะเล่นสาย winning เนี่ยเพราะว่ามันก็ต้องสุ่มใช่ไหมถ้าสุ่ม ผมก็ยังโลกอยู่นะครับ ว่าจะเอา skill อะไรดีอะไรเงี้ย ผมก็เลยเล่นสายประหยัดไปก่อน เฮ้ยหวานเราระเบิดด้วยนะเว้ย นี่ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อันเนี้ยเวลแรก แต่ก็ถือว่าเป็น damage เสริมอยู่ครับ damage หลักของเราตอนนี้น่าจะเป็น Enhance Quiver นะครับ เพราะว่าทุกๆ2วิเราตีเพิ่มอีก 80 เลยนะ ถือว่าเยอะนะครับ เหมือนจะน้อยนะ แต่ว่าเยอะครับ โอ้โห นี่เห็นไหมครับ 9 ดาบแล้ว ใครเจอนี่ร้องหมดอะ แม้กระทั่งผมเจอ ถ้าเกิดผมเจอตาต่อไปผมก็จุกๆนะ ทุกครั้งที่เราตีจะได้ regen มีโอกาส regen เอามาก็ได้ครับโลดีกว่า มีอะไรเนี่ย ไม่มีอะไรดีเลย นี่เพิ่มเลือดหวาดนะครับ เอามา สุ่มดีกว่า
10, 9, 8,
เฮ้ย จะไม่มีอะไรดีเลยเหรอ
7, 6,
โอเค
5,
Fearless Charge เยี่ยมครับ
4, 3,
อันนี้แหละคือที่ผมสุ่มคือผมอยากได้อันนี้นะ
2, 1.
จากเมื่อกี้ 15% นะครับ ตอนนี้เป็น 30% แล้วนะ แล้วก็ base เนี่ยเป็น 100 นะครับ ถือว่าแรงขึ้นเยอะอยู่นะ เอฟเฟกต์ใครก็ไม่รู้นะครับ เป็นผู้เล่นจากทางบ้าน <laughs> เอ้ย ตีไม่โดนเลย หรือ shield ไม่เข้า อ๋อ shield ไม่เข้าเลย โห What the hell วาดกับเกราะนะครับ โอ้วาดเกราะ injury เฮ้ยผมเพิ่งรู้เนี่ยว่าอันนี้ก็ดีนะครับ อ๋อ ก็คือเออร์ซ่าเนี่ยตีแล้วก็เพิ่ม stack injury ไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะ ผมยังไม่เคยเล่นเออร์ซ่านะครับทุกคน หุยอันนี้ดีครับ อันนี้ดีทำให้เรามีโอกาสได้สีทองมากขึ้นนะครับ ก็คือถ้าเกิดเสกเราเป็น2ดาวแล้วนะครับ เราก็จะได้ มีโอกาสได้สีทองเยอะขึ้นเยอะเลยนะ สุ่ม attack ก่อนดีกว่า โอเค talent บวก300วาดเอ้ย300เลือดนะครับ ให้วาดเนาะ ผมว่าตานี้เรามีโอกาสเจอคุณหมายเลข7ว่ะ Mister Seven นะครับ เราไม่ได้เจอมานานแล้วนะ อาจจะจุกๆเลยนะครับ
9, 8,
กด ready กันด้วยว่ะมีความพยายามจะกด
1.
ready นะเอ้ยเจอคุณหยก เลือดเท่ากัน เลือดพอๆกัน เล่นสายอะไรครับ คุณหยก สายเลือดนะ สายเลือดกับคีเป็นสายธรรมชาติของไอ้นี่อยู่แล้วนะ Chaos Knight นะครับโห แรงจังอะ โอ้โห แย่แล้วครับทุกคน แย่แล้วครับ ผมจะแก้เกมได้ไหมเนี่ยตาเนี้ยง่าย ต้องใช้เงินเยอะแล้วเนี่ย มาดู Shadow Killer ชนะเพิ่มเลือดวาด โอ้ โอ้โห มาแล้วครับ Twin Guardian ที่เราต้องการเลยนะครับวันนี้ก็คือเริ่มมานะครับ เราจะเสกวาดขึ้นมาอีกอันหนึ่งเลยนะครับ เป็นเลือด 50% ของวาดนะ แล้วก็เอาอันนี้มาหน่อยก็ได้ ลดการโจมตีของศัตรูนะครับเฮ้ยลดพลังโจมตีของศัตรูครับ
9, 8,
พูดผิด มา เราได้ Twin Guardian มาเร็วอยู่นะครับถือว่าดีอยู่นะแต่ว่าเราต้องแข่งกับเออร์ซ่าดิ
5, 4, 3, 1.
เออร์ซ่าก็เล่นวาดนะ วาดกับเกราะนะครับ โอ้โห เราจะสู้ top player ได้ไหมฮะ เอา วาดเราอึดอยู่ครับ วาดเราอึดอยู่ วาดเราอึดอยู่ครับทุกคน รัวๆครับ รัวๆ ระเบิดอีกนะ วาดระเบิดอีกนะ ตูมโอ้โห โอ้โหรัวๆ เรียบร้อย yes มา เรา come back แล้วครับ เราได้ Twin Guardian มานะครับทุกคน อุ๊ยอุ๊ย-8 โอ้โห จุกๆทั้งนั้นเลย คนดูเรานะครับ คนดูเราโดนไปจุกๆทุกคนเลยนะฮะ ทุกปาร์ตี้ครับ เอ้ย ทั้งปาร์ตี้เลยนะ อันนี้ มา เพิ่มเลือด เพิ่มเลือดมาหน่อยก็ได้ วาดทำ damage เพิ่มขึ้นอีก 60% นะครับ โอ้ Fervor ทำให้เราโจมตีเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็โอเคนะ นี่ครับ เห็นไหม ต้องบอกเลยว่า
10, 9,
Providence Scepter นะครับ
8,
ไม่ใช่
7,
Aghanim
6,
Scepter นะครับ
5,
<laughs> เนี่ยครับ
4,
มันบอกว่าถ้าเกิด skill ability ไหนเนี่ย
3, 2, 1.
แล้วก็เสกไหนเนี่ยถึง 2 ดาวแล้วนะครับ ก็จะมีโอกาสได้ Legendary มากขึ้นนะ ซึ่งคนอื่นมี Aghanim ไหมเอามี Shadow Killer นะครับ ได้ Aghanim มา เอ้ย ไม่ใช่ Aghanim Providence Scepter นะครับ <laughs> ผมไม่แน่ใจนะ ถ้าเล่นหวาดก็ต้อง ถ้าเล่นเวล15ก็ต้องอัพ 0.3 ward effect proc ใช่ไหม ก็คือทุกอย่างเลยใช่ไหม มันน่าจะหวาดรัวกว่านี้เยอะเลยนะครับ โอเค ต้องบอกเลยว่าเราได้ Twin Guardian มาเร็วขนาดนี้ ได้เปรียบขึ้นเยอะเลยนะครับ ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นเยอะเลยนะ เดี๋ยวเรามาเลือกกันครับ ขอไอ้นี่ได้ไหม ขอของที่มันเป็นแบบทำให้หวาดเก่งขึ้นได้ไหมอะตอนนี้เราเหมือนจะได้เป็นสายหวาดกับสายตีมาโดยปริยายนะครับ เพราะว่ามันขึ้นมาให้เราเรื่อยๆนะ Heart of Tarrasque อู้อันนี้ก็ดีครับ เพราะว่าเพิ่มเลือดเราเยอะอยู่นะ 360 max health เลยนะครับ โอเค เอามาแหละ ทุกๆ 1.5 วินะครับ ward จะ regen ให้เรานะ เอา heal interference มาหน่อยดีกว่าครับ ลดการ heal ของศัตรูนะ ward แบบ frost เอามาก็ได้ครับ ช่วงนี้เราชนะอยู่ครับ โอเค เฮ้ยเขาพิมพ์อะไรกันนะผมเพิ่งเห็นนะ ถ้าเกิดใครแปลออกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปด้วยนะครับ ผมแปลไม่ออกนะครับทุกคน
6,
<laughs> โทรศัพท์ผมก็ถ่ายคลิปอยู่เนี่ย ผมแปลไม่ได้นะอ่าฮ่าฮ่า Mr. Shadow Killer โอเค เฮ้ยมีอะไรอ่ะ อ๋อ มีชิล มีตบโล่นะครับ โอ้ย มัน ulti ไม่เข้าอะเด้ว่ะเราเยอะอยู่นะ โอเค เฮ้ย เดี๋ยวทำไมมิสเตอร์เซเว่นร้องไห้แล้วอ่ะ GG -9 เฮ้ย เจอใครอ่ะ เจอเออร์ซ่า ร้องไห้เลยเหรอ เจอเออร์ซ่าถึงกับร้องไห้เลยเหรอ อุ๊ย ผมเนี่ยจะร้องไห้แล้ว แย่แล้วทุกคน แย่แล้ว เออ นะก็ต้องดูกันครับว่าเขาจะเล่นเก่งไหมนะ <laughs> ไม่ โอเค โอเคครับ ไม่เป็นไร ปลอบใจตัวเอง ทุกๆ 400 เลือดของเรานะครับ จะ เอ้ย เออ ใช่ ถูกแล้ว แล้วก็จะเพิ่มเลือดให้วอร์นะครับ อันนี้ดี แชร์ vitality เนี่ย ยิ่งเราเลือดเยอะนะครับ วอร์ดเราก็จะเลือดเยอะเนาะ พูดอย่างนี้เข้าใจง่ายกว่านะครับ <laughs> ว่าดูมันเขียนดิ เห็นไหม เพิ่ม 18 ให้วาดนะครับก็
10, 9, 8, 7,
ไม่รู้ว่าผมไม่เข้าใจเองวะทุกคน
6, 5, 4.
<laughs> เอาเป็นว่าเราเลือดเยอะ วาดเราก็เลือดเยอะนะ เฮ้ย เจอพี่จีน เราสู้ได้ไหม เราน่าจะสู้ได้สบายๆครับ ลิช ไม่น่ามี damage อะไรนะ แต่ว่าลิชมี frost นะครับ อุ้ย what อะไรอะอะไรอะเมื่อกี้ตกใส่หัวผมรัวๆเลยอะอะไรวะน่ะเวล16มีอะไรอะ talent อะ what เดี๋ยว skill frost ใหม่เหรอ ไม่น่าใช่อันเนี้ย โอ้ มาแล้วครับ Summoning Guardian นะครับ เราจะเสกหวาดขึ้นมาอีกหนึ่งอันนะครับ เลือด50ละเอ้ย ไม่ใช่300นะครับ ตอนเราเลือดน้อยกว่า 50% นะครับ false promise มาได้ไงเนี่ย Oh my god
10, 9,
โอเค
8, 7, 6,
อันนี้ดีเลยนะครับ ก็คือถ้าเกิดเราเลือดน้อยกว่า
5, 4,
30% เนี่ย เราจะ
3, 2,
เป็นอมตะ3 วินะครับ
1.
เอ้ย 2.5 วิแล้วนี่หว่า ลดลงมาหน่อยนะครับ โดน nerf นิดนึง แล้วก็ regen เราเนี่ยจะได้เป็นคูณ2ด้วยนะครับ โอเค ระเบิด ระเบิด นี่ครับ ติด false promise แล้วนะ แต่ก็ไม่ไหวครับ Burning Oh my god -9 โอเค เรามาดูนี่เราดีกว่าครับ Shadow Killer นะ น่าจะชนะครับ ขอตีอีกทีนึง ตีอีกทีนึงก็ชนะละ สวย มีคนตายแล้วใช่ไหมโอ้ยังไม่ตายอีก โอ้โห หนังเหนียวจริงๆนะครับ Share Vitality Ward Attack เราใช้เงินสักหน่อยก็ดีครับ อ๋อ หวาดยิงครับ อันนี้ดี
10, 5,
อันนี้ครับ หวาดจะยิงบอลชิ่งครับทุกๆ1วินะทำ damage กายภาพ
4, 3, 2,
45 นะ
1.
เนี่ย เพิ่ม damage หวาดเราขึ้นมาเยอะอยู่นะครับ ถือว่าใช้ได้อยู่นะ เจอใครเนี่ย แอนวอยเฮ้ยเขามี twin guardian เหมือนกันครับ โอ้โห มี spirit link ด้วย What เท่าไหร่เนี่ย โอ้แต่ลบแค่3นะครับ โหแต่3ก็ทำให้เราแพ้ได้เหมือนกันน่ะ เพราะว่าคนอื่นเขาลบ5ไอ้ลบ9อ่ะ โอเค ผมว่าเราต้องใช้เงินแล้วนะครับ เอา regen มาก่อนครับ โอเค วาเรา level up แล้วนะ วา interval proc
10, 9,
โอเค
8,
หวังว่านะครับ
7, 6,
<laughs> หวังว่าจะได้ซื้อ
5, 4,
ภาวนาให้ได้ซื้อครับ
1.
เจอใคร โอเค อย่างน้อยเราก็ไม่ตายตอนนี้ครับ ไอ้นี่ก็มี twin guardian อ่ะเนี่ย ไม่เฟอร์จังอะเฮ้ย พี่ โหเกาะโคตรแรง ไม่ใช่เกาะโคตรแรงอะเกาะโคตรอึด <laughs> เกาะโคตรแรง โอ้โห แย่แล้วครับทุกคน โอ้ย ชาโดคิล่ากลับมาแล้วครับทุกคน โอ้ spirit link มาแล้วโอเคได้ทองติดกันเต็มเลยครับเมื่อกี้โอ้โหได้มากี่อันแล้วเนี่ยนี่ครับ twin guardian spirit link นะ false promise Fervor แล้วก็ Light of faith นะครับถ้าผมยังไม่ชนะเนี่ย
9, 8,
ผมก็ไม่รู้แล้วผมจะทำยังไงนะครับผมได้ทุกอย่างที่ผมต้องการแล้วอะผมก็ไม่รู้แล้วจริงๆนะครับว่าผมต้องทำเอ้ย
7, 6, 5, 1.
Holy จะชนะได้ไหมเนี่ย โอเคเราก็ regen แรงอยู่นะครับ ขอชนะตานี้ได้ไหมอะ ขอชนะตานี้ได้ไหมขอร้องอะ โหเขาก็ regen แรงเหมือนกันครับ จะฆ่ากันตายไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ยขอร้องอ่ะมีสีทองอีกอันนึงขอร้องอ่ะโอ้โห มีสีทองอีกอันนึงมาแล้วอ่ะอุ้ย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 ชนะเหอะชนะเหอะชนะเหอะ yes yes มาเราได้ Rain of Destiny มาอีกอันนึงครับมา เอาดิ เอาดิ ยังไม่ยอมเว้ยยังไม่ยอมง่ายๆเว้ย ผมต้องใช้ทองกี่อันผมก็จะสู้ <laughs> นี่ทองกี่อันแล้วเนี่ย1 2 3 4 5 6อันแล้ว <laughs> โอ้ my god
10,
มาครับทุกคน
6,
เราต้องสู้ครับเราต้องสู้เราต้องสู้ต่อไปครับทุกคน
5, 4, 3,
ขอสุ่มทีนึงนะโอเคไหม
2, 1.
<laughs> นึกว่าจะดวงดีแบบเมื่อกี้นะครับ โอเคโอ้โหคนนี้เราสู้ได้ปะเนี่ย โอเคโอเคโอเคขอร้องอ่ะ โหมันตีมาแล้วอ่ะ ชนะได้ไหมชนะได้ไหมโหเนี่ยไอ้นี่รัวๆนะ แต่คือยิ่งเรายื้อเรายิ่งแพ้ครับ ยิ่งเรายื้อเรายิ่งแพ้อยู่ดีอ่ะ ชนะไหมเนี่ย <laughs> โอ้โหเลือดเราแม่ง regen โคตรมันเลยวะ ดูดิ Holy shit ยังครับยังไม่ตายเฮ้ย โอ้โหคือสายมันแพ้ทางครับทุกคน โอเคครับโอเคไม่เป็นไรนะโหเราอุตส่าห์ได้ของทองมาตั้ง6ชิ้นแล้วนะทุกคนยังสู้ไม่ได้อะ โอ้โห คิดดูเอาครับทุกคน ของทองตั้ง6ชิ้นนะเว้ย คือแบบ ตัวผมมันแพ้ทางขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ว่า Heal Interference ผมก็เวลน้อยเนาะ โอเคครับ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่จบเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้เนี่ย เรามาถึงรอบสุดท้ายกันแล้วนะครับ เราเหลือ Shadow Killer ครับ ที่เป็นคนดูของเรานะทุกคน แล้วก็เหลือ Avoid นะครับ Avoid เนี่ยเป็นผู้เล่นจากทางบ้านนะครับ ใครก็ไม่รู้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าใครจะได้ที่หนึ่งนะ นี่ครับ ตานี้เป็นตาสุดท้ายของเขาแล้วนะครับ เพราะว่าเนี่ย damage คนละ11เลยนะ ถ้าเกิดใครโดนตานี้ก็คือน่าจะจบแล้วนะครับ
4, 3, 2, 1.
นะครับลุ้นลุ้นลุ้น โอ้โห แล้ว damage -1อะไรอ่ะ ใครชนะ ดูไม่รู้เรื่องครับ แต่ถ้าเกิดยื้ออย่างนี้ โอ้โห ขนาดยื้อลิสมันยื้อได้ขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ my god แล้วทำไมตอนผมเล่นลิสมันไม่แบบนี้อ่ะ โอเคครับทุกคนก็จบกันมาแล้วนะครับสำหรับ Auto Gladiator วันนี้นะครับทุกคนเนี่ยตอนนี้โอ้โหมันมากเลยครับ ผมได้สีทองมาตั้ง6ชิ้นน่ะแต่ก็ยังแพ้อยู่นะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าน่าเสียดายมากๆนะครับ โอเคครับทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมจอย Discord เข้ามาเล่นเกมด้วยกันเนาะโอเคครับ ไว้เจอกันครับทุกคน บ๊ายบาย